เป็นอย่างไรบ้างครับนะดูคลิปของคุณครูอภินันท์แล้วถ้าเกิดว่าให้ประโยชน์แก่ลูกๆ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้กดติดตามช่อง krunan Channel ด้วยนะครับ ขอบใจมากนะครับ เจอกันหน้าที่ ยี่สิบห้า ต่อไป เรียนทุกคนนะครับมาเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ กับในการทำแบบฝึกหัด เอาเป็นว่าในการทำแบบฝึกหัดนะครับ ช่วยกันคนละครึ่งนะครับ คุณครูจะพยายามช่วยอย่างเต็มที่นะครับนะวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัด วิชาภาษาอังกฤษนะครับ กับหนังสือ Say Hello five Workbook นะครับ หน้าที่ ยี่สิบสี่ กันนะครับ หน้าที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ เดี๋ยวคำนี้ขึ้นไปอยู่ตรงโน้นเลยนะครับ เดี๋ยวขยับลงมาข้างล่างนิดหนึ่งอ่านะครับ หัวข้อใหญ่คือหัวข้อที่ สาม นะครับ บอกว่า let's read and write เดี๋ยวคุณครูทวนให้อีกทีนะครับ let ตัวนี้นะครับ ย่อมาจากคำว่า let us นะครับ คุณครูเคยสอนเอาไว้แล้วในคลิปไหนไม่ทราบนะครับนะ let us แล้วก็ let นะครับ แปลว่าอนุญาตนะครับ ส่วน us นะครับ แปลว่าพวกเรานะพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นตัวย่อตัวนี้นะครับนะเนี่ยตัวย่อตัวนี้ let แล้วก็ขีดอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ย่อมาจาก let is หรือ let has ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ย่อมาจาก let us let us นะครับ let แปลว่าอนุญาตนะครับ us แปลว่าพวกเรา เวลาแปลนะครับ ให้แปลว่าพวกเราจุดๆๆกันเถอะ เห็นไหมครับ ประโยคนี้ let's read and write ก็แปลว่าพวกเรามาอ่านและเขียนกันเถอะนะครับนะ let's go out นะครับ เราไปเที่ยวข้างนอกกันเถอะอ่าอะไรก็แล้วแล้วแต่นะครับ นี่คือตัวอย่างประโยค ทีนี้คำ keyword นะครับ แปลว่าคำไขปริศนานะครับนะคำไขปริศนาที่ให้มาก็คือนะครับ เดี๋ยวคุณครูต้องทำให้เล็กอีกนะครับ reading นะครับ แปลว่าการอ่านนะครับ singing แปลว่าอะไรครับ การร้องเพลง bird watching นะครับ bird ตัวทีนะ bird bird watching การส่องดูนกนะครับ watching แปลว่าการดู bird นก การดูนกก็คือส่องดูนกนั่นเองนะครับ ใช้กล้องส่องทางไกลส่องนะครับนะ swimming การว่ายน้ำ collecting stamps นะครับ collecting แปลว่าสะสมนะครับ stamp ก็ทับศัพท์เลยก็คือการสะสมสแตมป์ drawing นะครับ การวาดภาพนะครับ นี่ก็ให้ keyword มาอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อย่างนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาเขียน my friend's hobby hobby นะครับ แปลว่างานอดิเรก ความจริงแล้วเขียนถ้างานอดิเรกชิ้นเดียวจะเขียนว่า H O B B Y นะครับนะ งานอดิเรก แต่ในเมื่อเป็นงานอดิเรกหลายหลายๆชิ้นนะครับนะก็เลยเปลี่ยน y เป็น i นะครับนี่เลยนะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es ก็คืองานอดิเรกหลาย ๆ ชิ้นนะครับ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ friends เติม s นะครับ เมื่อ friend เติม s แล้ว apostrophe เนี่ยไม่ต้องใส่ s อีกแล้วนะครับ ใส่ขีดอย่างเดียว นี่คือหลักของการเติม apostrophe s นะลูกนะ ถ้าข้างหน้าเป็นพหูพจน์แล้วข้างหลังนี่เติมแต่ขีดอย่างเดียวไม่ต้องใส่ s อีกแล้ว ก็เลยแปลว่างานอดิเรกหลาย ๆ อย่างของเพื่อนหลาย ๆ คน งานอดิเรกของเพื่อนๆของฉัน คุณครูก็เลยแปลอย่างนั้นนะครับ ให้เข้าใจง่ายหน่อย my ของฉัน ทีนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับ name ก็คือชื่อเราทำเป็นตารางขึ้นมาเลยนะครับ hobbies นะครับใส่เป็นพหูพจน์มาเลย คืองานอดิเรกต่างๆนะครับ ใส่ชื่อเดวิดนะครับทอมพิมวีนานะครับวินัยแล้วก็แมรี่นะครับ ภาพนี้ทำอะไรครับ เขียนว่าสแตมอยู่ก็คือสะสมสแตมใครสะสมสแตมครับพิมพ์ ภาพนี้ว่ายน้ำนะครับ ใครว่ายน้ำครับวินัย ภาพนี้เอภาพนี้ทำอะไรส่องดูนกครับส่องดูนกนะครับ bird watching ก็แมรี่ ภาพนี้นะครับวาดภาพนะครับ drawing ก็ทอม ภาพนี้อ่านหนังสือนะครับวีนานะครับ reading ภาพนี้ร้องเพลงนะครับ ใครร้องเพลงครับเดวิด เดวิดร้องเพลง เพราะฉะนั้นเรามาตอบนะครับตามภาพกันนะครับ ตามภาพนี้เขาบอกว่า make sentence make แปลว่าทำนะครับ sentence เติม s แปลว่าประโยคหลาย ๆ ประโยคนะครับ about เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวกับนะครับ the hobbies ก็คืองานอดิเรกต่าง ๆ นะครับ หลาย ๆ ชนิดนะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ use แปลว่าใช้นะครับ แปลว่าใช้ the word นะครับ ก็คือคำศัพท์นะครับ แต่เวลาแปลเราจะไม่แปลตรงตัวเสียดีเดียวเสียทีเดียวนะครับ แปลว่าคำเฉยๆก็ได้ in the keyword ก็คือในคำไขปริศนาก็คือ หกคำศัพท์ที่ให้ไว้ด้านบนนี้เองนะครับนะหกคำศัพท์นี้คือ reading singing bird watching swimming collecting stamp แล้วก็ drawing นะครับนำหกคำศัพท์นี้มาเติมลงในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นี้นะครับนะ ห้า ข้อ ตัวอย่างนะครับ example แปลว่าตัวอย่าง David's hobby hobby นะครับ เห็นไหมครับ พอเป็นงานอดิเรกชิ้นเดียวของคนคนเดียวก็ H O B B Y apostrophe s นะครับของเดวิดงานอดิเรกของเดวิดคือ singing การร้องเพลง การร้องเพลงเนี่ยคุณครูบอกให้อีกทีนะครับคำกริยานะครับ sing นะครับ แปลว่าร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงนะเมื่อใส่ ing เข้าไปนะครับ เป็น singing นะครับ แปลว่าการร้องเพลงนะครับ อ่า S R S I N G I N G S I N G I N G โอเคครับ singing การร้องเพลง เขาเรียกคำเหล่านี้ว่านะครับ children นะลูก อ่า นี่ลูกจำไว้เลยนะครับนะ นี่คือคุณครูสอนไวยากรณ์เพิ่มเติมให้นะครับป .ห้า ก็ไม่เป็นไรครับ เรียนรู้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวคุณครูได้บอกในเบื้องต้นแล้วว่าเรียนกับคุณครูพี่นานเนี่ยเดี๋ยวก็จะเก่งนะครับ เพราะคุณครูจะบอกมีความรู้อะไรเท่าไหร่คุณครูบอกให้หมดนะครับนะ sing นะครับเป็นคำกริยา v จุดเนี่ยเขาเรียกว่าคำกริยานะลูกนะครับแปลว่าร้องเพลง แต่เมื่อใส่ ing เข้าไปนะครับหมายว่า singing นะครับ singing แปลว่าการร้องเพลงนะครับคำกริยาที่เติม ing เขาเรียกว่าคำ gerund นะครับ G E R U N D นะครับ gerund นะครับจำไว้เลยนะลูก ข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใช้สมองนะครับ นิดหนึ่งนะครับ คุณครูบอกแล้วว่าแบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูจะไม่เฉลยให้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคุณครูทำให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนะครับ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆ เลื่อนตรงนี้ยากนิดหนึ่งนะครับนะอ่าโอเค นักเรียนจะได้เห็นใหญ่ขึ้นนะครับ ข้อที่หนึ่ง Tom's hobby นะครับ คุณครูทำให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือนี้ก็เขียนหนึ่งเขียน Tom's นี้ไว้แล้วนะครับ เราไม่ต้องเอาแล้วนะครับ เพราะคุณครูเขียนให้ใหม่เลยนะครับนะเขียนให้ใหม่เลยงั้นเวลานักเรียนเติมก็นักเรียนเติมเฉพาะ hobby is นะครับ แต่คุณครูทำตัวอย่างให้เห็นว่าหนึ่ง Tom's hobby is ก็คืองานอดิเรกของทอมคือจุดๆๆงานอดิเรกของทอมคือ ลูกก็ไปดูตรงนี้สิครับทอมไหนคนไหนชื่อทอม คนนี้ชื่อทอมงานอดิเรกคือทำอะไรครับ ภาพนี้ คืออะไรครับภาษาอังกฤษอ่ะภาษาไทยวาดภาพก็แล้วกันนะครับ ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร เขียนลงไปตรงนี้เลยเห็นไหมครับนะเอตอบลงไปเลยครับ ไม่ต้องเอาคำนำหน้าอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ ตอบลงไปเลยนะเอาเป็นว่าคุณครูให้นักเรียนใช้หัวนิดนึงนะครับใช้หัวคิดนิดนึงข้อที่สองพิมพ์ hobby is นะครับ งานอดิเรกของพิมพ์คือนะครับ ก็ไปดูที่พิมพ์อีก พิมพ์ทำอะไร พิมพ์ พิมพ์ทำอะไรครับ นี่สแตมอ่าเห็นไหมครับ ก็ตอบลงไปเลย ข้อที่สามเลื่อนไปเลื่อนมานะครับวีนาวีนา hobby is นะครับ งานอดิเรกของวีนาคือเอาไปดูวีนาอีกคนไหนวีนาวีนาปุ๊บมาดูตรงนี้ นี่วีนาทำอะไรครับ อ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ข้อที่ห้าวินัยงานอดิเรกของวินัยทำอะไร วินัยคนไหนชื่อวินัย คนนี้ชื่อวินัยนี่เลยครับว่ายน้ำภาษาอังกฤษว่าอย่างไร อ้าวข้อสุดท้ายนะครับ Mary Mary ทำอะไรครับ Mary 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 ครับนี่เลยนะครับส่องดูนกภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับลอกมาใส่ลงตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นก็นะครับคุณครูแนะให้ถึงขนาดนี้แล้วคิดว่าคงจะทำถูกกันทุกคนนะลูกนะ ก็จบแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสี่ อีกเช่นเคยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนะดูคลิปของคุณครูอภินันท์แล้วถ้าเกิดว่าให้ประโยชน์แก่ลูกๆ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้กดติดตามช่อง krunan Channel ด้วยนะครับ ขอบใจมากนะครับ เจอกันหน้าที่ ยี่สิบห้า ต่อไป
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.